เดี๋ยวชมบรรยากาศยามเช้าครับ มื้อนี้วันอาทิตย์วันพักผ่อนเด้อพี่น้อง เที่ยวบรรยากาศตามป่าตามภู ธรรมชาติ ลมหนาวมาแล้ว แฮงแฮงลม คุณครับ บรรยากาศ บรรยากาศดีคัก โอ้ เป็นสวนทุเรียนน้อย ไป เอาไปเบิ่งนำกัน เลาะเบิ่งธรรมชาติ โอ้ย เสียงลมแฮงคัก เบิ่งเด้อพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศ ลมหนาว โอ้ ย่างขึ้นก็เมื่อยเด้นี่ โอ้ ไปพี่น้อง ไปเบิ่งบรรยากาศนำกัน โอ้ ขึ้นมาได้เคิ่งละ ได้เคิ่งภูเขา โอ้ เก็บภาพสวยๆ งามมาฝากพี่น้อง ดีพาไปเบิ่งเขื่อน ที่ขึ้นมาบนภูเขานี่มองเห็นเขื่อนนะครับ ตอนนี้เรายังไปบ่ฮอด เริ่มเห็นแล้ว เริ่มเห็นภูเขาแล้ว อันนี้ที่เฮาแนมเห็นนี่ เป็นเขาชะเมาครับ เขาชะเมา ยอดเขา อู้ เห็นปลายลิบๆ มาเก็บภาพสวยๆ งาม ฝากให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกัน โอ้ เด้อพี่น้องเด้อ มีแต่ป่าแต่เขาพูดอ่ะ โอ้ ขึ้นมามองจุดสูง ยังบ่สูงสุดยังมีหมองสูง เดี๋ยว ขึ้นไป ทางเทิง ยังมีหมองสูงๆอยู่ ขึ้นไปเบิ่งอุ้ย หมองนี้เพิ่นที่เฮ็ด บ้านเฮ็ดรีสอร์ทเพิ่นนี่หมองนี้ เพิ่นเตรียมดินไว้แล้ว หมองนี้ นี่ล่ะเพิ่นที่เฮ็ดรีสอร์ท โอ้เฮ็ดรีสอร์ท งามคัก ไปขึ้น เดี๋ยวเขาจะขึ้นไปบน เนินๆนี่ ไปเก็บภาพสวยงามมาฝากให้พี่น้องเบิ่ง โอ้เมื่อย ย่างขึ้นมากลัวสิฮอด นี่ละ แวบแวบ พุ่นน่ะ เบิ่งเด้อพี่น้องพุ่น โอ้ยที่มี ป่าทุเรียน ทั้งพุ่นก็เป็นเขื่อน เป็นสวนเป็นเขื่อนเป็นภูเขา เป็นเขื่อนเป็นแม่น้ำ เขื่อนเขาจุกครับเขาเอิ้นเขื่อนเขาจุก วัดเหมืองแร่ วัดเหมืองแร่นี่ที่ขึ้นอยู่ที่อำเภอเขาชะเมา <coughs> ฝั่งทางหนึ่งนี่ที่เป็นอำเภอแก่งหางแมวกับนายอาม ครับ ที่มองเห็นภูเขาลิบๆๆๆหลายๆลูกนั่นคือ เขาวงครับ เขาวง โอ้ภูเขาสลับซับซ้อนทั้งรวมทั้งป่าไม้ป่ายาง สวนเกษตรกร โอ้งามคัก ภูเขาสลับซับซ้อนเลยครับเขาชะเมาเห็นปลายโดเดลูกใหญ่ๆเนี่ยคือ เขาชะเมาครับเขาชะเมา ปลายเขาจะมีธง ลองสังเกตดีๆ จะมีธงปลิวแวบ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  บ่มีทางขึ้นเลยครับ ต้องใส่ฮอขึ้นไป มันจะเป็นเสาเรดาร์ของหน่วยงานใดก็บ่ฮู้คือกัน แต่รู้สึกว่าเป็นทหารเพิ่นขึ้น มันจะเป็นเสาเรดาร์ที่ว่าเมื่อ 5-6 ปีที่แล้วที่ว่าฮอตกนะครับ นั่นละ ที่ว่าฮอตก ที่ว่าหากันหลายๆ มื้อกว่าสิพ้อ นั่นละ คือยอดเขาชะเมาปลายสูงสุด เพิ่นขึ้นไปปักเสาเรดาร์ เพิ่นเกิดอุบัติเหตุ นั่นคือปลายเขาชะเมา โอ้ สวยงามครับ สวยงาม น้ำทุเรียนอยู่ข้างล่าง ปู๊น มองเห็นแต่คน มีรถไถสีส้ม แล้วก็มีหนองน้ำ แล้วก็มีทุเรียน ทุเรียนใหญ่พอดี เอาหน่วยปีนี่แหละ โอ้ย ลมเย็นดีขนาดเลยพี่น้องเอ้ย สวยงามมาก ยอดเลยครับ ลมเย็นดี เบิ่งบรรยากาศยามเช้า ต้อนรับลมหนาวเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งนำกันครับ เก็บภาพงามมาฝาก มื้อนี้วันพักผ่อนหย่อนใจ ปิดร้าน 1 วัน คือวันอาทิตย์ วันนี้วันอาทิตย์ ปิดร้าน ช่างน้อย ยางพาราครับ นี่มีโอกาสดีมาพักผ่อนหย่อนใจมาเที่ยว มาหาเก็บภาพงามมาฝากพี่ฝากน้องให้เฮา เฮา ลมแฮง เย็นสบาย โอ้ อากาศสดใส มากเลยครับ มีโอกาสก็สิหาเก็บภาพสวยๆ งามๆ มาฝากพี่ฝากน้องเรื่อยๆ นะครับ ก็เข้าไปเบิ่งได้ในช่องยูทูบ ช่างน้อยคนมีคมนะครับ ช่างน้อยคนมีคม ก็สิอยู่ในช่องนั่นละ ที่มาหาเฮ็ด เดี๋ยว ภาพงามฝากพี่ฝากน้อง เอา สั้นคลิปนี้ก็สวัสดีก่อนเนาะครับเนาะ พี่น้องเนาะ เดี๋ยวมื้อหน้าฟ้าใหม่อากาศดี เฮาสิมาถ่ายภาพเก็บภาพสวยงามฝากพี่น้องได้เบิ่งกันอีกเด้อ สวัสดีครับ